แม่ปุ้งกำลังเฮ็ดกินแลงพี่น้อง กำลังล้างผัก เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้อง สบายดียามค่ำเนาะ แม่ปุ้งเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นตลอดจะบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อยม้ออีกแล้ว
<laughs>
จักจังใดบุแหละ สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้องจ๋ามาค่ำๆเนาะ สามมื้อนี้แล้วบ่ได้หลายคลิป กะยาเศร้าซะก่อน บุกถ่าย
เซาเมื่อยจั่งบุกใหม่ พักผ่อนช่วงนี้
ถ่ายผู้เดียวก็มันได้อยู่แต่ว่ามันยาก มื้อนี้เนาะสาวหลอยอั่นซื้อหอยแครงมาพี่น้อง ยาก บ่กินเป็นปีแล้วได้หอยแครงนี่ สองโล
สองโล
แม่น
หอยแครง บำรุงเลือด
สิเฮ็ดพันธุ์กินกับข้าวปุ้นนี่แหละ เนาะ ว่าสินั่งกินอยู่หน้าบ้านอีแม่เลาก็บ่ได้กินจักเทื่อเดะนี่บ่ได้ซื้อ อิหยังอันนี้นะ หอยเน่า
หอยเน่าแล้วก็มันงะเอง ที่ แต่มันงะน่ะแม่นแล้ว
สิแบ่งให้น้องทำนำน้อยหนึ่งพออย่าใส่พี่น้อง โลละ แพงเลยหอย
คันหอยคางมันบ่ค่อยแพงดอก อันนี้หอยแครงมันแพง
อยากแห้งเนาะ
แม่ปุ้งอยากพี่น้อง
บ่ได้กิน
บ่ได้กินแต่เหิงแล้วเนาะ เป็นปี
เป็นปีแล้ว ซื้ออันข้าวปุ้นซาวบาทหนึ่งดอกพี่น้องซื้อนำรถตลาดน้อย ว่าสิมาพานกินเห็นผักในตู้เย็น เนาะ พี่น้องได้กินหยังกินแลงเด้ มื้ออื่นก่อน มื้อนี้ก็แซ่กินน้ำยานางแดงพี่น้อง บ่ไข้พอมื้ออื่นเช้า
ผักเราก็ล้างเรียบร้อยพี่น้องนี่
บ่ได้ออกนาเบิดมื้อเลย ผักก็สิมี
ผักสลัด แล้วก็หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยเนาะ แล้วก็ถั่วฝักยาว
หอมป้อม
หอมป้อม นี่ครบ พันกับข้าวปุ้น
ซื้อข้าวปุ้นซาวบาท เนาะนั่งแบบชิลๆไป
อืม จะล้างผักก่อนพี่น้องจะเอาไปลวกเนาะหอยแครง
แม่น เดี๋ยวสิล้างอีก อ่อนซ่อนหอยแหงพี่น้องในหน่วยใหญ่ๆบ่เคยกินหอยหน่วยใหญ่ซ้ำจักเทื่อ แต่ว่าเขาจะป่นกันมาเคยกินแต่หอยหน่วยซ้ำ หน่วยใหญ่แฮง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินหอยหน่วยใหญ่ซ้ำนี่ผักเราก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิไปลวกบัดนี้ นี่ แล้วแล้วเนาะ ครั้งแรกเลยได้นี่ บ่ได้กินจักเทื่อแบบนี้แหม <laughs> เนาะกินแต่แบบอื่นไหม
แม่น
ปาร์ตี้
นี่พี่น้อง
ก็เฮ็ดสู่อีแม่กินพี่น้องครั้งแรกเลยไม่เคยกินเยอะ
ลวกหอยแครง
หอยแครงบ่ได้กินดูเนาะ
อืม
บางทีหน่วยใหญ่เด้
หาเกิดมาบ่
เคยกินแต่บ่เคยได้กินหอยแครงหน่วยใหญ่ปานนี้
เนี่ยนี่ก็มีเนาะ
ส่วนหลายมีแต่ส่ำนี้เรากินเนาะ
นี่แหละ
อันนี้มันใหญ่แฮง
แต่ว่ามันบ่แม่นหอยแครงสดเขาแช่น้ำมามันเลยเป็นอันนี้
บ่อยากอ้า
ป๊าดโถ่ อืมยั่วๆก็เด้อ
มากิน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 
ทานกับข้าวปุ้นพี่น้อง
นี่ผักเฮา บ่ได้แบ่งออกหน้าซ้ำพี่น้องมันบ่หลายเทื่อหน้าซะก่อน เม็ดปุ้งกับตาใหญ่กว่าท้องเดี๋ยวนี้
กราบจะไปพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืม ใส่หู มาเด้อพี่น้องจ๋า
มาเด้อพี่น้องเนาะกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
ให้บอกไว้หนึ่ง
แซ่บๆหอยแครงลวก
เนี่ยต้องกินนำ
ผักกองอยู่ตรงหน้าเต็มเลยป่าน แม่เอาได้จานไหมเอา จานห้องได้ละ
ไปนั่งข้างแม่พุทธ
อันนี้ก็ได้
เอาเรื่องที่สองแล้ว
พันหอยแครงพี่น้องหน่วยใหญ่แห้ง อยากเทิงแล้วไหม
กินมาในปีหนึ่งเราจะบอก
เออบ่ได้กินหอยแครงปีหนึ่งเลยเลย
ลืมข้าวพี่น้อง ลืมรสชาติหอยเลย
ที่บ่ค่อยได้กินนะ มันมันแพงไหม
โลหนึ่งกับบ่กี่หน่วยบ่
จักมันมีเอียงเข้าไปในหอยแครงนี่ไหม
กระปูจัก เจ้าจกเบิ่งให้เขาเบิ่งกระปูได้
กระปูบ่
ปูน้อย
อืมนี่เด้ แต่แซ่บเนาะ มัมมัม
ด้วยแจ่วมัมมัม
กินนะแม่แม่
เขา
ด้วยแจ่วพี่น้องมาเด้อ อืม
เดี๋ยวตำเองแซ่บ
นั่น
เค็ม
แจ่วตัวเป็นแจ่วถั่วเนาะ จำป่นเห็ดไข่พร้อมพี่น้อง ป่นเห็ดไข่
เรือมาแต่คุณยายกิน
นั่งด้วยนะพวกบนไปน้ำหมอ
ไว้ให้เรามาอื่นครับ
มาคือมื้อเช้า
คุณยายไป วัด แล้วก็สิว่าสิมันมีเขามากิน พันพัน แกเป็นอยู่บ่ยาย กินหน่วยใหญ่ๆนะแม่มันได้อยู่พูละหน่วยนะ โตอันนี้อยากกินเลยจักเอียง จักเอียงนะหอยแครงพี่น้อง โตขาวๆนะแม่
แม่น
จักเอียงเขาไปอยู่ อือ เงียบ
ทำมากเงียบพี่น้องในบ้านนี่
บ่ใส่ถุงยาง ห่อลองเบิ่ง สักคำสักใดพอดอก
ถ้าได้กินหน่วยใหญ่ แม่นบ่ซื้อผ้าก็สิบ่ได้กินดอก
ตะกี้บ่ได้ซื้อก็ยังบ่ได้กิน
อืม แซ่บแม่ เอาหน่วยใหญ่ เต็มคำดี แซ่บ หวาน
ก็อยุ่มบ่ค่อยเน่าหลายเนาะ
เน่าพี่น้องเออ
เค็ดพี่น้องซื้อหอยแครงส่วนหลายมันอยากเน่า ซื้อโลหนึ่งก็ได้กินอยู่ สามสี่ ขีดบ่คันมันเน่า
อืม อันเนี้ยสองโลเด้
มันแพง
มันเน่ามัน จักสิได้กินจักหน่วยอะ มันหอยบ่สด เพื่อเขาเจ้าสิเอามาเนาะ เอา หน่วยใหญ่ๆนะได้กินคนละหน่วย แซ่บอยู่แม่หน่วยใหญ่
อืม
แม่
เต็มปาก
เต็มปากแล้วอะ
เกิดมาเกิดมาบ่ได้กินหัวใหญ่อะ
กินยาย ครั้งแรกเลยบ่แม่
กินหน่อยมา
เคยกินแต่หน่วยน้อย
ไอ้กินมีแต่สันนี่พี่น้องง่ายสุดแล้วเคยได้กินก็
อาหารทะเลนะบ้านทำบ่มีทะเล
โอ้โหมัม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 จริงไหม
กินข้าวจอย
เล่นหมามามา
อืมเอาโลด
เอารถมา
ปั้นกันพละหน่วยละเอา
แม่กินได้หมัง
เอา ทาน
เต็มมือ บ่ต้องพันหน่วยใหญ่กินแค่แจ่ว
แม่บ่ได้พันเลย
มันจังแซ่บ
เนาะ
บ่แซ่บบ่แซ่บเท่าจำแจ่ว
ยังเต็มปาก พี่น้องได้ยังกินข้าวแรงเด้
มาเด้อพี่น้อง กินหอยแครงนำแม่ปุ้ง
จักยังอยู่ในหอยแครงพี่น้องเคยเห็นอยู่
ใช้ทูเลยมี
อืม
มันที่มีขุดตัว
แม่เอาแม่แม่กินรอบท้องเกี่ยงกับ
ว่ากระปูเลย อ่ะมันไข่
กระปูบ่โหกระปูกินได้บ่มีไข่
บ่
ตัวน้อยๆฉันนิ้วก้อย
มันกินเลย อืมอืม
มันก็มีด่างตัวมันก็มี
มันเคยลายตัวแล้ว แจ่วบ่เผ็ดเนาะ
เพชรแหละ
เผ็ดในใจเลยมันเค็ม
เต็มปาก
แซ่บไหมแม่ เดี๋ยวมีกระเพาะ มันอยู่ในหอย เขาไปอาศัยอยู่ในหอย มันอยากมันปลากินมัน
กินงามบ่ได้ กินน้อย อืม
อืมก็ข้าวเหนียว
กินน้อยแล้วขับ
เออกระปูเออกระปูน้อยไข่เต็มท้องอันเนี้ยเนาะกระปูน่ะก็ได้
ผักปูยัง
เป็นตะยา
อยากกินเลย ยำมันกินบ่ได้
เดี๋ยวมันเมา
ไม่จังเข่าได้
เอามัน
หอยมันอ่าเลยแบบตอนมัน
มันอ่าเขาอยู่เนาะ
มันปิดตอนมันหยานทน มันก็จับตัวหอยฮะ
ถึกใจแม่อยู่พี่น้องขนาดนี้ กินให้มันอิ่ม นานๆได้กิน หอดแฮงพี่น้องเอ้ย หมูเศร้าเลยเป็นบาท
กูเนี่ย ยัง มันอยากจะยิงแหงดำๆ
ใช่อยุยาเนาะ
อืม อืมใช่ใช่
เหงือกใส่มันอะ พอแล้ว เอาปากกระโดดมันกินทางใส่ น่าจะแม่เก็บมาให้หัวใจ
ไม่ชอบ
กระปูมันไปหาอุ่นอยู่แล้วนะ
อันแรก
เพราะที่เป็นวัดด้วยนะ
นั่นนี่คู่มือก็ยามคำมาคู่มือคู่มือเลย
นี่พี่น้องเนาะตักใส่เปลือกหอย
กินยาไว้ที่แม่ สร้างมันมีกระปูนี่เนาะ
ตะกี้นะว่าเป็นน้ำกินมะเขียบโอ้แม่น มันเป็นคู่มือยามคำ เป็นในยามกินเขานะ
เปิดน้ำเค็มมาเขียบมาแล้ว มันหวานโพด พิษไข่ไปเด้อ กินกับข้าวแล้วสิอิ่มเลย
กินกับข้าว
หิวข้าว
ใช่เดี๋ยวมันแกะพวกเนี้ย นี่คือว่าสดอยู่ นี่ว่าบ่สดโอ้ยแกะอันเนี้ย
เธอเงินแม่ผักเยอะเด้อ
ว่ามาที่กัน แกจำแจอยู่แล้ว
พันจะกันกับป่าเรามาอยู่บนเนาะป่ามืออื่น
เรายังเสกมึง ใครมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ
เนาะ
กินข้าวนำปั่นใส่ปั่นใส่อยากอิ่ม ตักใส่แล้วนี่เฮ้ย
แซ่บ
แม่ตักเห็ดแบบนี้แม่ ตักเห็ดคือเฮา
นอนรับแบบ
แม่เห็ดแบบนี้แม่ เห็ดแบบนี้
ระวังมีหอยทั้งพืช
อืม
มันในกระปูนะ
เหม็นจัง
มันเน่าวะ หลายหน่วยได้เน่านะ
มันใหญ่
มันบ่สวย
สดๆมานะป้า ชูกินน้ำ เนาะ
มันแนวนี้ชื่อหอยแครง อยู่ใส่คือกันเสียงมันเน่า
จักมื้อเสียดยำสลัดกินก่อน
ดีได้อีกแล้ว
อืม กระปูหลาย
มันก็บ่มีกระปู
ซื้อข้าวปุ้นซาบะ ตลาดน้อย
ผักก็งามแซ่บ
เธอก็บ่กินผักอ่ะ เนี่ยคือถึง
อิ่มแล้วก็จะ
ยำเพื่อจะแลก
แจ่วมีบ่
เฮ้ยหมักถั่ว ข้าวไผ่มา
หึค่าไฟ
อืม
อะไร
ถ้ายังบ่มีเงินในบัญชีบ่แล้วค่ะ
เมื่อกี้บ่มีบ่
แสน
เดือนนี้สามแสนกว่าพี่น้อง
แสนกว่า
แพง เดือนก่อนสองแสนกว่า จะมา เอาหายในอีแม่เลยก็บ่อยู่
มันคือตัวเขาแรกมาเลย อืม อืม
สมัครก็อยากจะมาเลย
ขออภัยด้วยพี่น้อง
กดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เป็นซีฟู้ดสับนะพี่น้อง
จามน้ำได้แม่ก็จะกินเข้าไปแล้วก็
อย่าฮีบ ตอนกินหายใจมัน มันแสบ
ปูน้อยลำเทือมันก็อยู่ในในในมันน่ะ
ไปเลย ไปเลยแหละ
ในใส่มันน่ะ
เออคันได้ไอจามเลยไปเลยแหละ แสบเลย
ขออภัยเออพี่น้อง แซ่บๆถึกใจเบาอ่อย
ตอนกิน พริกมาล่านะเขายังสมัครใจจุดได้ อืม ดูดหอยแบบ
จุดคนมัน
พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง ซื้อหอยแครงมาเฮ็ดสู่อีแม่กิน ครั้งแรกได้กินหอยแครงยักษ์กันเนาะ แซ่บๆพี่น้องไปแล้วเนาะสบายดี
สบายด
สบายดีี